สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Message Tarot by Ta นะคะทรงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหวังว่าคนราศีพิจิกทุกคนจะสบายดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อความด่วนในเดือนกันยายนคืออะไร มาเริ่มมามอยใช้ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลของคนที่ เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานหน่อยได้ไหม พลังงานเป็นอย่างไรบ้างคะ เหมือนกับคน ราศีพิจิกมีความเครียดบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็แบบ จริงๆคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณฉันจะไม่เครียดแล้วนะ ฉันจะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะ ฉันจะก้าวข้ามมันออกมาแล้วนะ แต่ว่ามันก็วนกลับมา The Tower อะความรู้สึกแบบกลัว กังวล หรือกลัวจะพังอะไรแบบนี้ค่ะ มันวนกลับมา ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในเหตุในผล ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าความกลัว มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันจะสำเร็จหรอ มันจะทำได้หรอ คุณพยายามเริ่มต้นคิดบวก หรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณ พยายามที่จะคิดในแง่ที่มันดี มากกว่าแง่ที่ไม่ดี นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะ ต่อสู้อยู่กับ บางสิ่งบางอย่างอยู่ บางคนอาจจะรองานอยู่ บางคนอาจจะรอข่าว หรือการติดต่อจากใครสักคนหนึ่งอยู่ แต่เขายังไม่ติดต่อมานะคะ รอคอยการติดต่อ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องงานก็เป็นไปได้ คราวนี้ค่ะ ไอ้ความเครียดเนี่ย มันฝังอยู่ข้างใน อาจจะลองดูหน่อยก็ได้ค่ะว่า คุณ มันมีความเครียดเกิดขึ้นมา แล้วคุณปฏิบัติกับตัวเองอย่างไร เช่น ถ้าคุณ เก็บมาคิดไม่ดีต่อ ก็คือเวลาความคิดผุดขึ้นมาทุกๆ3วินาทีใช่ไหม จากจิตใต้สำนึก แต่ว่าคุณหยิบมาคิดต่อเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณกำลังทำให้สมองอะไซแนปหรือว่ามีการเชื่อมกัน เพื่อเพิ่มความเชื่อค่ะ เวลาเราคิดอะไรซ้ำๆอะ มันจะเป็นก้อนที่มันใหญ่ขึ้นเหมือนเราวนปากกาซ้ำๆอะ ทุกวันอะ กลัวทุกวัน คิดทุกวันนะคะ ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นมันอาจจะยังไม่ได้เกิด หรือมันอาจจะเป็นอดีตที่มันเกิดไปละ แต่คุณคิดไม่ดีซ้ำไปเรื่อยๆอะ สิ่งที่มันจะไม่ดีคล้ายๆเดิมเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้น หลังจากที่คุณคิด อย่างเงี้ย วนลูปไป คุณเนี่ยรู้ คุณพยายามจะก้าวออกมาจากตรงนั้น แต่มันทำได้ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกรู้ตัวบ่อยๆ แล้วคุณจะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ มันเหมือนมันมีความคิดความเครียดอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วคุณจะต้องสู้ อาจจะเป็นเรื่องของเงิน ครอบครัว งาน นะคะ หรือคนที่อยู่ในชีวิตของคุณหรือคู่ toxic บางคนเท่านั้นก็ได้ นี่คือพลังงานของคนราศีพิจิก มาดูข้อความด่วนในเดือนกันยายนที่คุณต้องรู้ค่ะ ว้าว ว้าวอ่ะ กดกระดิ่งก่อน ถ้าคุณไม่เชื่อ มันจะเกิดขึ้นอ่ะ คือถ้าคุณไม่คาดหวังมันจะเกิดขึ้น โอเคไหมคะ ข้อความด่วนก็คือว่า คุณอยากจะซื้ออะไรให้ครอบครัว คุณอยากจะปิดอะไรให้ครอบครัว อยากจะซื้ออะไรให้ครอบครัว อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ครอบครัว คุณจะทำมันได้สำเร็จ ถ้าคุณต่อสู้ ไปข้างหน้าต่อ นะคะ ไม่ยอมแพ้ คุณกำลังจะได้เจอคำว่า1เหรียญกับ The Millionaire หมายความว่าไพ่เศรษฐีนะคะ ไพ่มหาเศรษฐีมหาราณี สุดยอดรับพลังงานไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะคาดหวังสิ่งใด ข้อความด่วนในเดือนกันยายนกำลังบอกคุณว่า สิ่งที่คุณจะได้รับอะ มันจะมาโดยที่คุณไม่ต้องคาดหวัง นะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร ซึ่งตารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความฝันบางอย่างที่คุณอยากจะทำให้ครอบครัว มันจะสำเร็จนะคะ หรือคุณกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่ เลยอะ จากบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังต่อสู้อยู่ เหมือนกับคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นเลยอะ ข้อความด่วนก็คือคุณจะสมหวังอะ The Star The Temperance เนี่ย แล้วก็ The Fool อะ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ หรือว่าสิ่งที่คุณรออยู่ เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว เกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณจะต้องเอาเงินไปชดใช้ เอาเงินไปปิดหนี้หรือว่าอะไร ไพ่บอกว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้มากๆเลยที่คุณจะเอาชนะได้ ถ้าบางคน อยู่ในกระบวนการอะไรบางอย่าง แล้วคุณจะต้องไปต่อสู้กับใครสักคนหนึ่ง แล้วมันดูว่าไร้วี่แววการชนะเนี่ย มันจะพลิกกลับมาได้ มาตีตื้นหรือว่าอะไรก็ว่าไปอะนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณมีคำว่าสุข สุข สุขคูณ3ไปเลย นะคะ เลิศ มีเรื่องอะไรอีกคะ โอ้ ไพ่เดิมๆออกมา ถ้า ในเดือนกันยายน ถ้าคุณยังมีความสับสนวุ่นวายใจความเจ็บปวด หรือบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับคุณ อยู่ เกี่ยวกับคนรัก เกี่ยวกับคนที่คุณรู้สึกดีกับเขา นะคะ ข้อความด่วนก็คือว่า เดี๋ยวมันจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น คุณแค่ต้องจัดการอารมณ์ของคุณให้ดีที่สุด นะคะ แล้วก็ คุณจะกลับมานิ่ง คือถ้าคุณเมื่อไหร่คุณกลับมามีสติ กลับมานิ่ง กลับมามีสมาธิกับตัวเอง นั่นหมายความว่าคุณจะก้าวข้าม ปัญหา หรือว่าความท้าทาย หรือว่าเรื่องที่ไม่ดีได้ไวขึ้น แน่นอน แต่ถ้าคุณยังไปวิ่งอยู่ พยายามอยู่ ยังไม่ยอมจำนน มันเหมือนกับ เราวิ่งเหมือน อยู่ในลู่วิ่งตลอดเวลาแล้วเราไม่เคยพักเลย เหมือนน้องหนูอะค่ะ ที่วิ่งอยู่ในนั้นอะ บ้านจันปะ คุณจะต้องพักเพื่อให้คุณก้าวข้ามบางอย่าง นะคะ เป็นการเยียวยา เป็นการหลุดพ้นเนี่ย มันจะมีบางสิ่งบางอย่างข้อความด่วนก็คือ คุณจะได้ก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่างที่มัน toxic อะ ที่มันเป็นพิษ ที่มันเป็นยาพิษ ที่มันดูดวิญญาณคุณ หรือคนที่มี energy vampire คนที่มี energy vampire หมายความว่า narcissist อะค่ะ บงการเห็นแก่ตัว ไม่เคยผิด ไม่เคยให้อภัย ไม่ อยากได้อะไรต้องได้ อะไรแบบเนี้ย คุณจะก้าวข้ามตรงนั้นมาได้ นะคะ คุณจะหลุดพ้นจากตรงนั้นมาได้ คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองหลุดพ้น ถ้าคุณอยู่ต่อ คุณอยู่ต่อเพื่อทำให้คุณมีพิษอยู่ทุกวัน แต่ถ้าคุณตัดสินใจก้าวข้ามอะไรบางอย่างมาได้ หรือหลุดพ้นอะไรบางอย่างมาได้ นั่นหมายความว่าคุณเลือกมันเพื่อตัวเอง แล้วคุณก็รักตัวเองมากกว่า จะปล่อยให้ตัวเองไปอยู่กับสภาพแวดล้อม หรือไปอยู่กับสิ่งที่มันเป็นพิษทุกๆวัน แล้วมันทำให้คุณตายลงช้าๆทุกๆวันนะคะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะ แล้วความผิดหวัง ความเจ็บปวดบางอย่าง มันจะนิ่งขึ้น มันจะสงบขึ้นนะคะ โอเค นี่คือภาพรวมนะคะ เรามาดูเรื่องของการงานกันหน่อย การงานของคนราศีพิจิกจะเป็นอย่างไร คุณน่าต้องมีปัญหาเรื่องงานเนี่ยแหละ แต่ว่า เนี่ย เหนื่อยใจก็เหนื่อย ต้อง <laughs> เหนื่อยกายก็เหนื่อย ต้องมาเหนื่อยใจกับใครบางคนอีก จะมีใครบางคนที่เป็นหัวหน้างานของคุณก็ได้ ถ้าใครทำงานกับคู่ คู่ของคุณจะทำให้คุณรู้สึกคิดมาก นะคะ เราอาจจะมีการทะเลาะกันเรื่องเงิน หรืออะไรแบบเนี้ยมันต้องจัดการเรื่องเงินให้ดีนะคะ ในเรื่องของธุรกิจคู่นะ ไม่ลง คุยกันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน นะคะ ในเรื่องของธุรกิจคู่แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของบริษัท หัวหน้างานเพื่อนร่วมงานจะมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหรือคุณรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดของเขามาตลอดอยู่แล้วก็ได้ประชุมเยอะนะคะสำหรับบางคนประชุมเยอะแล้วก็ มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตามองเห็นว่าความเจ็บปวดเนี้ย ตาขอขยายนะ เดี๋ยวคุณก็จะจัดการมันได้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ็บปวดเรื่องอะไรเกี่ยวกับที่ทำงาน เดี๋ยวคุณก็จะผ่านไปเดี๋ยวคุณก็จะไม่เป็นไรเรื่องเงินหรือเปล่า เนี่ยบางคนทำงานกับคู่ บางเรื่องที่ทำให้คุณคิดมากอะค่ะเจ็บปวดอะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีกว่าเดิม แน่นอนค่ะเรื่องงานนะ มาดูสิคะ เรื่องของ ความรักใครก็ได้ที่คุณรัก ไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นคู่ของคุณคนเดียว ใครคะ ความรักเป็นยังไงคะ บางคนน่ะ คุณจะไม่กล้าพูดคุยกับคนรักบางอย่าง เกี่ยวกับบางเรื่องที่มันเครียดๆที่มันเกิดขึ้นน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปผลักภาระให้เขาคิดไม่ดี หรือว่าเขารู้สึกแย่แต่ว่าคนเรารักกันนะคะ มันไม่ใช่ว่าเวลาคุณมีปัญหาแล้วคุณต้องเก็บไว้คนเดียวอะ มันก็ต้องช่วยเหลือกันแล้วไปข้างหน้านะ แต่ว่าบางคนถ้าอยู่มาแบบนั้นมันก็จะเป็นแบบนั้น ความรักบางคู่นะ อาจจะมีการคุยกันเกี่ยวกับปัญหาบางอย่าง หรือ จะย้ายดีไหมหรือเริ่มต้นทำอะไรดีอะ ที่มันทำที่บ้านอะหรือเริ่มต้นทำอะไรมากกว่างานประจำดีไหมทำงานเสริมดีไหมอย่างนี้นะคะมีการไปปรึกษานะ เรื่องของการย้ายของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแต่บางคู่ก็ไม่พูด เก็บเอาไว้ดีกว่า นะคะ พอคุณเก็บเอาไว้คุณก็คิดมากอะ คุณระบายให้กับเขาได้นะ ตารู้สึกว่า หรือว่าคู่ของคุณน่ะเวลาคุณระบายให้เขาฟังแล้วเขาตัดสินไหม ตาจะบอกว่าเวลา ส่วนใหญ่อะนะคะส่วนใหญ่ เวลาผู้ชายมาปรึกษาผู้หญิง ผู้หญิงอ่ะผู้ชายจะชอบให้ผู้หญิงหาทางออกให้ แต่ เมื่อไหร่ผู้หญิงไปปรึกษาผู้ชาย แต่พูดถึงกายหยาบเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับข้างในนะคะ masculine feminine ไม่ใช่กายหยาบแล้วกัน เมื่อไหร่ผู้หญิงไปปรึกษาผู้ชาย ผู้หญิงมักจะอยากให้ผู้ชาย ฟัง ไม่ต้องพูด ใช่ไหม พิมพ์มาสิใช่ไหมทุกคนเป็นอย่างนั้นกันไหมอันนี้ตามสถิติทางวิทยาศาสตร์นะคะ ตาเป็นอย่างนั้น เธอไม่ต้องพูด ฟัง ฉันอยากระบายฉันอยากเหนื่อยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรัก ก็จะมีฝั่งที่พูดกันบางเรื่องการตัดสินใจบางอย่างกับอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่พูด แล้วก็คิดคนเดียวนะคะ ฝั่งที่พูดก็จะเบากว่าฝั่งที่เก็บเอาไว้นะคะ ในเรื่องของการเงิน คุณน่ะมีเงินให้ใช้ แต่คุณอาจจะมองหาการเงินที่แบบ มันเป็นพาสซีฟก็ได้ค่ะหรืองานใหม่ที่ทำที่บ้านก็ได้นะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันได้มากกว่างานประจำถ้าบางคนทำงานประจำเงินของคุณน่ะให้ใช้อย่างมีเหตุมีผลอย่าใช้ตามอารมณ์นะคะแต่มีคนสนับสนุนคุณเรื่องเงินอยู่แล้วคุณไม่ต้องกังวล ถ้าคุณเจอเหตุการณ์ทางด้านการเงินที่ไม่ดีอยู่เดี๋ยวมันจะก้าวข้ามไปแน่นอนค่ะ นี่คือเงินแบบสั้นๆเลย มีเงิน มาดู ไพ่ บทสรุปค่ะ บางคนอาจจะมีเพื่อนๆบางคนช่วยผลักดันอะไรบางอย่างคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ได้ข่าวดีอะไรบางอย่างได้เซ็นสัญญาหรือได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วมันเป็นทิศทางที่ดีมีความสุขด้วยอาจจะเป็นไปเริ่มงานที่ใหม่ข่าวดีในเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับความรู้สึกถ้าไม่ได้ย้ายงานก็คือมีใครติดต่อกลับมานะคะแน่นอนได้เซ็นเอกสารบางอย่างถ้ามีเพื่อนก็คือมีเพื่อนที่ดีคอยช่วยผลักดันกันไปข้างหน้า คราวนี้เรามาดูกันหน่อยว่า ไพ่แนะนำอะไรคะ ไพ่คู่ขึ้นมา คิงไม้เท้ากับควีนไม้เท้า ถ้าคู่ไหนมีความเครียดอยู่ นะคะ หรือใครที่ทำให้คุณรู้สึกเครียด คุณจะต้องกล้าพูดกับเขาหน่อยนะ มันคือการรักตัวเองอะค่ะ ไม่งั้นคุณก็พีซเขาตลอด หมายความว่าเห็นใจเขาตลอดยอมเขาตลอด ไพ่บอกว่าถ้ามันเครียดมากจริงพูดได้นะคะ ไพ่แนะนำนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่คุณแบกมันเอาไว้อะ ที่คุณซ่อนเอาไว้ที่คุณเก็บเอาไว้มันคืออะไร มันหนักไหม ระบายมันออกมาบ้าง หรือถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่เก็บเงินให้อยู่หรืออะไรแบบเนี้ย คุณจะต้องเข้าใจเงินว่าเงินเขาอยู่ไม่นิ่งอยู่แล้ว แต่มันจะมีวิธีเก็บนะคะ มันเป็นวิธีเก็บ มันมี แต่คุณจะต้องเข้าใจเงินว่าเงินมาเงินไปเงินไปเงินมา คราวนี้จะมีใครบางคนกลับมาในชีวิตคุณอาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ควีนถือดาบ เจ้านายหรือเปล่าหรือเพื่อนหรือใคร ก็ไพ่บอกว่า เฉยๆ ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ อะไรที่ไม่ให้ค่า มันก็ไม่มีค่าทุกคน สำหรับนี้อยากบอกว่าอะไรคะ ไพ่ออราเคิล โอ้โห หมายเลข 46 78 15 27 และหมายเลข 57 Victory บางสิ่งบางอย่างกำลังจะจบลง คุณต้องอนุญาตให้มันจบลง แล้วหลังจากนั้นมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมา คุณจะเฉิดฉาย คุณจะฉายเดี่ยว หรือคุณจะ มีความมั่นใจหรือเดินทางตามความฝันของคุณ อยากทำอะไรในรูปแบบไหนคุณจะได้ทำนะคะ มีเงินให้ใช้อยู่แล้ว หรือว่าโฟกัสกับพลังงานให้ดีๆ ไม่ว่าจะพลังงานคือของตัวเองอะค่ะ หมายถึงเรื่องอารมณ์นะ โฟกัสกับอารมณ์ของตัวเองให้ดี แล้วทุกๆเรื่องจะผ่านไปได้ คุณจะได้รับชัยชนะ แน่นอนนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีพิจิกในเดือนกันยายนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ